น้องปลอดภัยทุกอย่างเลยและที่สำคัญไม่มีร่องรอยแม้กระทั่งยุงกัดด้วยซ้ำมันกลายเป็นข้อสงสัยหลายต่อหลายอย่างว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยน้องไม่ได้หายตัวอยู่ในป่าหรอกต้องมีคนอุ้มน้องไปน้องต้องอยู่ในบ้านด้วยซ้ำเพราะว่าร่องรอยยุงกัดยังไม่มีน้องไม่มีแม้กระทั่งการแบบว่าโยเยหิวน้ำหิวนมแสดงว่าคนที่เอาไปต้องดูแลน้องดีพอสมควรนะคะและยังมีอีกหลายจุดเลยที่มันเป็นข้อสงสัยโดยเฉพาะจุดที่เจอน้องจีน่าค่ะก็คือกระท่อมร้างแห่งนั้นอยู่ใกล้บ้านมากไม่เกิน500 เมตรเท่านั้นค่ะในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็ไปถึงที่นั่นแล้วแต่ไม่เจอตัวไม่พบวี่แววว่าจะมีเด็กอยู่ด้วยในคดีนี้หลายอย่างที่เป็นข้อพิรุธค่ะมีอะไรมากกว่านี้บ้างไปติดตามกันได้จากคุณธัญรัตน์ ถาม่อยค่ะ
กว่า 60 ชั่วโมงหลังการหายตัวไปของน้องจีน่าภาพของเด็กหญิงวัยเพียง1 ขวบ 11 เดือนถูกพบราวกับปาฏิหาริย์อยู่ในกระท่อมกลางสวนกล้วยในสภาพเนื้อตัวมอมแมมแต่ยังดูมีเรี่ยวแรงสร้างความดีใจให้กับทั้งพ่อแม่ของเด็กหญิงชาวบ้านห้วยฝักดาบและเจ้าหน้าที่นับร้อยที่กำลังพยายามปูพรมค้นหาเด็กหญิงทุกวิถีทาง แต่ท่ามกลางความยินดีเหตุการณ์พบตัวน้องจีน่าก็เต็มไปด้วยคำถามและความไม่สมเหตุสมผลที่ทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่านี่คือการจัดฉากย้อนกลับไปนาทีที่พบตัวน้องจีน่าเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เจ้าหน้าที่กำลังคุมตัวนายอาผะไปชี้จุดที่ถ้ำและบ่อน้ำลุงกับป้าและเพื่อนบ้านเป็นเพียง3คนที่ไปพบตัวเด็กหญิงโดยบอกว่าไปตามคำทำนายของหมอดูนายจบูสือบอกว่าพบหลานสาวถูกทิ้งอยู่ที่กระท่อมในป่ากล้วยเพียงลำพังเด็กหญิงยังใส่เสื้อตัวเดิมกำลังเล่นขวดน้ำและไม่มีท่าทีหวาดกลัวเขาจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตามไป ขณะที่การตรวจสอบสภาพแวดล้อมเจ้าหน้าที่พบว่ากระท่อมนี้อยู่ห่างจากบ้านเด็กหญิงราว500 เมตรเส้นทางมีทั้งพื้นราบและทางขึ้นเขาลักษณะสูงชัน และข้อพิรุธแรกที่เกิดขึ้นทันทีคือข้อมูลจากอาสากู้ภัยซึ่งยืนยันว่าก่อนพบน้องจีน่าเพียง1 วันพวกเขาขึ้นไปตามหาเด็กที่กระท่อมแห่งนี้มาแล้วแต่ไม่พบใคร
ต้องมาวันนี้แหละ แต่เมื่อวานยังไม่เจอแน่นอนครับเพราะผมขึ้นไปอย่างอันหนึ่งก็3 อันนี่แหละ กระท่อมนี้จะมี6เสามุงด้วยสังกะสี
จึงเชื่อว่าน่าจะมีคนเพิ่งพาเด็กหญิงไปไว้ที่กระท่อมในช่วงเช้าของวันที่พบตัว
แล้วก็ตี อันหนึ่งก็ 3อันนี่แหละ แต่ไม่มีเด็กครับยืนยันไม่มีเด็ก
มั่นใจว่าไม่น่าจะหลบซ่อนอยู่หรือตรงไหนถ้ามีต้องเห็นต้องได้ยิน
ไม่มีครับถ้ามีเด็กก็ต้องร้อง
เราตะโกนหาไหมคะเราตะโก
ส่งเสียงเรียกไหมคะ
ต้องตะโกนหา
นเรียกน้องด้วยใช่ไหม
เรียกน้องจีน่าจีน่าประมาณนี้ครับ
ก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ไม่มีครับ
ตรงนี้เราเองมั่นใจว่าไม่น่าจะมีเด็กตรงนั้น
มั่นใจตอนเที่ยงมาแล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่าเดี๋ยว สักไม่เกินบ่ายไอ้ พวกไอ้ ชาวบ้านแถวไอ้หาปูจอมก็จะระดมมาทางนี้แล้วก็จะเจอกันอีกที ทีแรกก็ชาวบ้านก็ไม่ให้ขึ้นไปแล้วผมว่า เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ผู้หมวดกลับไปก่อนเดี๋ยวผมจะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเอง ผมไปดูเขาไม่มีครับ
ข้อพิรุธที่2คือสภาพร่างกายของน้องจีน่าแม้หนูน้อยจะอยู่ในสภาพมอมแมมแต่กลับไม่มีท่าทีหวาดกลัวร้องไห้โยเยตามประสาเด็กไม่มีลักษณะการพยายามตามหาคนที่ไว้ใจไม่มีบาดแผลได้รับบาดเจ็บที่อาจเกิดจากการหกล้มไม่มีร่องรอยถูกยุงกัดไม่มีลักษณะของการอดข้าวอดน้ำเป็นระยะเวลายาวนาน
ประสงค์ต่อชีวิตแน่นอน
ข้อมูลนี้นักอาชญาวิทยาวิเคราะห์ว่าอาจทำให้เชื่อได้ว่าตลอดระยะเวลานานเกือบ3วันที่หายตัวไปเด็กหญิงได้รับการดูแลและอาจจะเป็นคนที่น้องจีน่าคุ้นเคยเป็นอย่างดีรวมถึงคนคนนี้จะต้องรู้เส้นทางของกระท่อมซึ่งไม่ใช่พื้นที่ที่คนทั่วไปสัญจร
แสดงว่าต้องประสงค์ในเรื่องอื่น อาจจะเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับกระบวนการ
การพบตัวน้องจีน่าค่ะในทางอาชญาวิทยาอาจารย์มองว่ามีข้อพิรุธหรือข้อสังเกตยังไงบ้างคะ
จากข้อมูลทราบว่าข้อมูลของคุณพ่อคุณแม่น้องนะครับทราบว่าน้องจะไม่ยอมให้คนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยเข้าใกล้ตัวหรือจะปฏิเสธจะร้องนะครับ ก็แสดงว่าคนที่สามารถจะพาน้องไปได้นะครับโดยที่น้องเขาไม่ร้องเนี่ยน่าจะมีความคุ้นเคยอยู่กับครอบครัวพอสมควรนะครับ เชื่อว่าเด็กคงไม่ได้อยู่บริเวณนั้นเนี่ยประมาณ3วันเลยนะครับที่หายไปเหตุผลก็เพราะว่าโดยธรรมชาติของเด็กเนี่ย หาเวลาห่างไกลจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคนที่เขาไว้ใจเนี่ย ก็จะต้องเดินตามหาร้องและโดยเฉพาะ ยังต้องการทานอาหารทานน้ำทานนมอยู่ตลอดเรื่อยๆเนี่ยนะครับฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะต้องเดินนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเด็กมีการเดินมีการเคลื่อนไหวมากๆก็แน่นอนครับเสี่ยงที่จะตกไป
ข้อพิรุธที่3คือห้วงเวลาการพบตัวน้องจีน่าซึ่งเป็นช่วงเกือบเที่ยงของวันที่8กันยายนอาจชี้ให้เห็นได้ว่าคนที่ก่อเหตุลักพาตัวเด็กหญิงไม่ได้มีเพียงแค่นายอาผะชายชาวเมียนมาซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อเด็กหญิงที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะนายอาผะถูกตำรวจคุมตัวไปสอบสวนตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่6กันยายนแล้ว ข้อพิรุธที่4คือคำให้การของนายอาผะที่เปลี่ยนไปมาตลอดชี้ให้เห็นได้ว่าไม่น่าเชื่อถือตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาปฏิเสธจนต่อมาอ้างว่าพาน้องจีน่าไปไว้ที่หน้าถ้ำเพื่อไหว้สังเวยเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนจะกลับคำอ้างว่าพาเด็กหญิงไปทิ้งที่บ่อน้ำจนสุดท้ายมีการไปพบตัวเด็กที่กระท่อมอีกจุดเขาจึงอ้างว่ามีคนบงการให้อุ้มตัวเด็ก และข้อพิรุธที่5คือข้อมูลจากหมอดูปริศนาจากญาติฝั่งแม่ของน้องจีน่าตั้งแต่การชี้ลักษณะผู้ต้องสงสัยตั้งแต่วันแรกๆของการตามหาซึ่งไปตรงกับนายอาผะที่คุ้นเคยกับครอบครัวของเด็กและมีพฤติกรรมที่อาจก่อเหตุได้จนต่อมาหมอดูก็ชี้จุดให้ครอบครัวไปตามหาจนพบน้องจีน่าราวกับปาฏิหาริย์
จะต้องมีการไป สืบสวนสอบสวนนะครับเพิ่มเติมว่าที่บอกว่าหมอดู พูดมาว่าให้ไปบริเวณนี้แล้วจะพบเด็ก ก็ต้องไปตามต่อว่าแล้วหมอดูคนนี้คือใคร และใครที่เข้าไปพบหมอดูบ้างได้ทั้งสองมุมนะครับมุมแรก ก็อาจจะเป็นการพบน้องโดยบังเอิญ ว่าไปแล้วไปช่วยตามหาจนกระทั่งไปพบน้องกับอีกประเด็นหนึ่งคือ อาจจะมีส่วนนะครับ เกี่ยวข้องด้วยหรือไม่อันนี้ต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จากข้อมูลตั้งแต่วันที่น้องจีน่าหายตัวไปจนถึงล่าสุดรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.
ไม่ประสงค์ต่อชีวิตแน่นอน
กฤษณพงศ์ตั้งข้อสังเกตถึงสาเหตุการลักพาตัวน้องจีน่าเชื่อได้ว่าไม่ใช่การประสงค์ต่อชีวิตแต่อาจเป็นได้4ประเด็นทั้งการลักพาตัวไปเพื่อค้ามนุษย์บังคับเร่ร่อนลักพาตัวเพื่อพยายามทำอนาจารหรือทำอะไรบางอย่างกับเด็กหรืออาจเกิดจากคนใกล้ชิดที่ต้องการต่อรองบางอย่างกับครอบครัวเด็กหญิงหรือความขัดแย้งภายในครอบครัวเองข้อสงสัยทั้งหมดจะคลี่คลายได้จากการสอบสวนผู้ต้องสงสัยและพยานแวดล้อมเทียบเคียงกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะจุดที่พบเด็ก
แต่ว่าต้องประสงค์ในเรื่องอื่น อาจจะเป็นเรื่องของ
แต่กรณีนี้ก็อาจเป็นอีกคดีที่น่าเป็นห่วงเรื่องการกันพื้นที่เพื่อเก็บพยานหลักฐานซึ่งอาจไปซ้ำรอยกับคดีดังอย่างคดีน้องชมพู่ที่มีบทเรียนกันมาแล้วด้วยพื้นที่ชนบทข้อจำกัดในการต้องระดมคนออกค้นหาจนทำให้วันเกิดเหตุมีหลายฝ่ายเข้าพื้นที่และเดินสำรวจก่อนตำรวจพิสูจน์หลักฐานจึงอาจไปทำลายหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเช่น